สวัสดีครับช่องห้องพระครับห้องสวดมนต์ของคนที่ปฏิบัติธรรมแบบเหยียบเรือสองแคมครับก็อย่างที่ทราบครับช่องนี้ก็เป็นการ ปฏิบัติโดยการสวดมนต์ภาวนา บทจักรพรรดิหรือบทพระมหาจักรพรรดิเป็นหลักนะครับหัวข้อวันนี้เป็นเรื่องที่สำหรับคนที่สวดจักรพรรดิมาแล้วได้ระยะหนึ่ง หรือได้ศึกษามาบ้างพอจะ เคยได้ยินนั่นคือเรื่องของการครอบวิมานครับ ดังนั้นหัวข้อในวันนี้ก็คือการครอบวิมานคืออะไรและ ทริคของการครอบวิมานให้กับตัวเองทำอย่างไรนะครับก่อนอื่นเลยต้องทำความเข้าใจกันว่าการครอบวิมานคืออะไร สำหรับคนที่เคยมีโอกาสได้ศึกษาแนวทางการปฏิบัติของหลวงปู่ดูมีความใกล้ชิด เคยได้พบกับหลวงปู่ดูขณะที่ดำรงธาตุขันธ์เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า ก็คงมีน้อยคนในปัจจุบันนี้นะครับ ก็คงจะคุ้นเคยกับ การครอบวิมานซึ่งสำหรับในยุคสมัยใหม่สำหรับคนที่ศึกษาในศาสตร์จักรพรรดิและมีโอกาสโชคดีได้ไปกราบหลวงตาม้า ก็ต้องบอกว่าคงมีโอกาส โชคดีได้ รับความเมตตาจากหลวงตาในการครอบวิมานซึ่งการครอบวิมานภาพที่ทุกคนคุ้นเคยในการไปกราบหลวงตาม้าเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นภาพที่หลวงตาท่านเนี่ยนะครับ เมตตาเอามือสัมผัสไปที่หลังขณะที่เรากำลังกราบซึ่งเป็น ญาติโยมที่เป็นผู้ชายเนาะก็ท่านก็จะเอามือไปสัมผัสที่หลังในขณะที่กราบท่าน ส่วนญาติโยมที่เป็น ผู้หญิงหรือเป็นญาติธรรม ที่เป็นผู้หญิงก็จะแตะต่อไปนะครับ คือกุศโลบายหรือ การครอบวิมานแบบนี้คืออะไรต้องบอกว่าท่านอาศัยหรือท่านพึ่ง อาราธนาหรือขอบารมีของพระ บารมีของพระพุทธเจ้าบารมีของพระโพธิสัตว์บารมีของหลวงปู่ดู หลวงปู่ทวดเป็นเป็นที่สุดนะครับแล้วก็ท่านก็ นำมารวมกับบารมีของท่านแล้วก็ แผ่บุญ ใช้บารมีของพระบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านอาราธนามาหรือท่าน ขอบารมีนี้มาแล้วแผ่เพื่อครอบประหนึ่งเสมือนกับกำแพงแก้วเสมือนกับวิมานแก้ว เสมือนกับเกราะกำบังต่างๆที่คุ้มครองคุ้มภัยให้เกิดความมงคลให้เกิดสิ่งดีงาม ซึ่ง ก็เสมือนเราถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับการที่เราประพรมน้ำมนต์เพียงแต่ว่าไม่ได้ใช้น้ำมนต์แต่เป็นการอธิษฐานเป็นการแผ่บุญ ซึ่งหากฟังดูแบบนี้แล้วคนที่เข้าใจกลไกของการแผ่บุญกลไกของการสวดมนต์ จักรพรรดิ ก็พอจะนึกออกว่านี่ก็คือเป็นรูปแบบหนึ่งของการ แผ่ นั่นคือการขอบารมีของพระขอบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มารวมที่เราแล้วแผ่ออกไปสิ่งที่พิเศษและทำให้การครอบวิมานเกิดเป็นความมงคลมงคลเกิดเป็นสิ่งดีๆเกิดเป็นสิ่งดีงามนั่นก็คือเกิดจากการที่ท่านเองเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นผู้มีบุญบารมีและก็เป็นผู้ที่ปฏิบัติ ในสายจักรพรรดินี้และแน่นอนว่าท่านสะสมบุญมาไม่รู้ตั้งกี่ชาติและเฉพาะชาตินี้ที่เรา เห็นกันเนี่ยนะครับจะเห็นว่าท่าน เดินทางแผ่บุญ บันทึกบุญแล้วก็ สะสมกระแสสิ่งดีๆไว้มากมายดังนั้นความศักดิ์สิทธิ์ก็เกิดจากทั้งตัวของครูบาอาจารย์เกิดจาก พระพุทธพระจักรพรรดิพระปัจเจกพระอรหันต์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดรวมกับบารมีของท่านรวมของบารมีหลวงปู่หลวงตา หลวงปู่ทวดจึงเป็นความศักดิ์สิทธิ์ในการครอบวิมาน ดังนั้นก็จะเห็น บ่อยๆเวลาไปกราบหลวงตาก็คือแต่ละคนก็จะได้ไปกราบใกล้ชิดกับท่านซึ่งอีกรูปแบบหนึ่งที่นอกจากการกราบอย่างใกล้ชิดและท่านครอบวิมานให้แบบใกล้ชิดคือเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูเนาะเป็นภาพที่ผมมีโอกาสได้ไปไปกราบหลวงตาท่านก็จะครอบวิมานให้ซึ่ง ในรูปแบบอีกแบบหนึ่งที่เป็นการครอบวิมานเหมือนกันแต่ไม่ได้มีความใกล้ชิดมีการ ท่านสัมผัส ใกล้ๆก็คือท่านก็ใช้วิธีการแผ่ไปหรือครอบในระยะทางไกลครอบไปในระยะ ที่อยู่ห่างออกไปโดยที่ไม่ได้เข้ามาใกล้ของท่าน ท่านเคยบอกนะครับว่าจริงๆแล้วแค่ท่านอธิษฐานก็ครอบได้หมดแล้วแหละเพราะว่าท่านไม่ได้แค่อาศัยบารมีของท่านแค่เพียงผู้เดียวท่านอาศัยบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย แล้วก็อาศัยเรียกว่าภพภูมิหรือเทวดาที่ เกี่ยวข้องกับท่านเกี่ยวข้องกับหลวงปู่มากมายท่านจึง สามารถครอบวิมานโดยขณะที่ท่านอยู่แค่ ตรงที่ท่านกำลังนั่งบรรยายธรรมแต่ท่านก็สามารถครอบวิมานให้กับทุกคนได้นะครับนี่ก็เป็นเป็นรูปแบบหรือทำเป็นความ เข้าใจที่ต้อง เรียกว่าต้องเข้าใจนะครับว่าการครอบวิมานคืออะไร ทีนี้ แล้วการครอบวิมานด้วยตัวเองทำอย่างไรก็ต้องบอกว่ามันก็อาศัยเงื่อนไขคล้ายๆกับการแผ่บุญหรือการอธิษฐานเพื่อแผ่บุญนั่นเอง สิ่งหนึ่งที่ต้องมีก็คือ รู้ว่ากลไกของการรวมกำลังอย่างไรก็คือรวมกำลังของผู้ที่มีกำลังสูง จากรวมกำลังของใครก็ตามมารวมที่เราแล้วเราก็ค่อยแผ่ออกไปยังเป้าหมาย สองก็คือนอกจากการรวมกำลังและแผ่แล้วสองเลยคือเราเองต้อง อาศัยการพัฒนาตัวเองเอ่อทำให้จิตตัวเองเนี่ยมีกำลังทำให้การปฏิบัติ พัฒนาตัวเองให้ตัวเองเนี่ยเชื่อมกระแสกับจักรพรรดิได้ ทำให้สามารถ แผ่ไปและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดอันนี้คือปัจจัยที่สอง ปัจจัยที่สามที่ขาดไม่ได้เลยก็เหมือนกับการปฏิบัติในศาสตร์จักรพรรดิหากจะสวดมนต์แล้วทำให้เกิดอานิสงส์สูงสุด เกิดสิ่งดีๆขึ้นมาในชีวิตก็ต้องอาศัยการ ปฏิบัติโดยทานศีลภาวนาหนึ่งอย่างที่มันเป็นเงื่อนไขสำคัญมากๆที่ทำให้ คำพูดเราเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์การกระทำของเรามันดีการ การกระทำหรือการ ทำสิ่งใดๆมันดีมันทะลุปรุโปร่งมันโฟลว์มันคล่องตัวก็คือการที่เรามีศีลห้าอย่างครบถ้วนและก็ทำการภาวนาอย่าง อย่างเสมอต้นเสมอปลายอย่างมีวินัยแล้วก็ทำทานอย่างสม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นทานต่างๆที่อยู่ในบุญกริยาวัตถุสิบหนึ่งในทานนั่นคือภาวนามัยนั่นคือการสวดมนต์นั่นเอง เมื่อมีการทำอย่างถึงพร้อมแล้วเนี่ยนะครับ ก็เหมือนที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกนะครับว่ามีศีลห้าแล้วเนี่ยนะครับไม่ต้องกลัวอะไรอะไรก็ทำไม่ได้ ความมงคลเกิดได้ด้วยตัวเราเองคำพูดเราก็เป็นมงคลคำพูดเราก็ศักดิ์สิทธิ์ตัวเราก็ศักดิ์สิทธิ์ดังนั้น หนึ่งเลยรู้วิธีการน้อมสองเลยคือการที่ รวมแผ่ไปและแผ่ไปยัง กลุ่มเป้าหมายหรือคนที่เป็นเป้าหมายเราสามคือ สามคือตัวของเราเองเนี่ยต้อง พยายามฝึกฝนแล้วก็รักษาศีลให้ดีให้ตัวเองมีกำลังของบุญกำลังของ การปฏิบัติที่มากเพียงพอแล้วเราจึงจะครอบวิมานไปได้อย่างมีประสิทธิภาพทีนี้ยกตัวอย่างว่าเราจะครอบวิมานได้อย่างไรใช่ไหมครับก็เช่น เราอาจจะมีลูกหลานที่กำลังป่วย เอ่อเราอยากจะให้พรหรือมีลูกหลานที่มาขอให้เราเนี่ยอวยพรให้ในวันเกิดอวยพรให้ในการสอบหรืออะไรใดๆก็ตามนะครับวิธีการก็คือเราก็ใช้วิธีการเดียวกันคือ เราไม่จำเป็นต้องพูดออกมาก็ได้นะครับแต่เราใช้การคิดระลึกน้อมบารมีคือขออาราธนาบารมีสมเด็จองค์ปฐมถึงองค์ปัจจุบันพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์ครูบาอาจารย์อันได้แก่ใครใครก็แล้วแต่ที่เรา เคารพนับถือโดยมีหลวงปู่ดูหลวงตามาหลวงปู่ทวดเป็นที่สุด ขอกำลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้ครอบวิมานสร้าง บุญบารมีครอบเป็นกำแพงแก้วคุ้มครอง ให้กับ หลานให้กับลูกของผมให้พบแต่ความดีปราศจากความทุกข์ให้แต่เกิดแต่ความมงคลเกิดสิ่งดีๆให้ประสบความสำเร็จในการสอบครั้งนี้ขอให้บุญนี้ จงทำให้เขาบรรเทาเบาบางจากอาการเจ็บป่วยแล้วเราก็ระลึกนึกเป็นภาพกระแสบุญนึกเป็นภาพรัศมีบุญครอบไปที่ลูกหลานของเราหรือครอบไปที่คนที่เรารัก ครอบไปที่ ผู้ที่เราต้องการจะ นำบุญนี้ไปสร้างเป็นวิมานแก้วเป็นกำแพงแก้วนั่นก็คือ กลเม็ดเคล็ดลับของการครอบวิมานมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับครอบวิมานคืออะไรก็คือการอาศัยบุญบารมีแล้วแผ่บุญสร้างบุญให้เป็นเสมือนวิมานเป็นครอบแก้วเป็นกำแพงเป็นบาเรียและครอบไปยัง บุคคลที่เป็นเป้าหมายโดยอาศัยบุญของผู้ที่มีความ ศักดิ์สิทธิ์มีความ มีอิทธิคุณมีพุทธคุณอย่าง เรียกว่าสูงสุด เรียงลำดับขั้นอย่างที่เราต้องการเนี่ยนะครับไม่ว่าจะใครก็ตามที่เราระลึกนึกถึงเราก็น้อมบารมีของท่านมาแล้วก็ใช้บุญเนี่ยครอบเขาไปแผ่ให้เขาไป เพื่อสร้างเป็น กำแพงสร้างเป็น กำแพงในการป้องกันเกราะป้องกันนั่นเองนะครับทีนี้ถ้าเราทำเองได้ไหมเราทำเองได้โดยอาศัยบุญบารมีของครูบาอาจารย์บุญบารมีของพระพุทธนี่แหละของพระธรรมพระสงฆ์พระอริยสงฆ์นี่แหละแต่ข้อแม้คือ ต้องเกิดจากการเราฝึกฝนปฏิบัติจนเกิดเป็นกำลังมากๆเกิดเป็นกำลังสูงสุดมี เรียกว่ามีบุญบารมีมากเพียงพอแล้วเราก็ทำ โดยทำการแผ่ทำการครอบวิมานไปนะครับแต่ทีนี้ถามว่าคนทั่วไปทำได้ไหมทำได้ สำคัญคือทำแล้วเขามีกำลังจิตกำลังกำลังใจดีไหมเรารู้สึกกำลังมีกำลังจิตกำลังใจไหมสุดท้ายสิ่งที่เป็นเคล็ดลับที่จะลืมไม่ได้คือ ใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นการแขวนพระไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติหนึ่งสิ่งที่ต้อง ยึดมั่นที่สุดและเป็นทริคสำคัญคือต้องมีความเชื่อมีความศรัทธาในครูบาอาจารย์ หากสิ่งที่เราทำไม่เชื่อไม่ศรัทธาไม่ศรัทธาในพุทธคุณไม่ศรัทธาในคุณความดีไม่ศรัทธาในสิ่งที่เราทำสิ่งเหล่านั้นย่อมไม่ได้ผลอย่างที่เราคาดหวังหรือคาดหมายได้นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยขอให้ลองไปทำกันดูนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับต้องลองทำเอง ก็อย่างที่บอกครับก็ลองทำมาหมดแล้วถ้าไม่ ไม่ทำไม่ปฏิบัติก็คงไม่กล้า มานั่งเจ้ยแจ้วพูดเพราะ ก็ คงรู้สึกไม่ค่อยดีนักในการที่ จะมาพูดในสิ่งที่ตัวเอง ไม่รู้ไม่เข้าใจและไม่ได้ทำนั่นเองนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับคนที่คอมเมนต์มาทุกทุกทุกคลิปทุกทุกช่องทางไม่ว่าคอมเมนต์ แนะนำให้ปรับปรุงไม่ว่าจะเป็นการชื่นชมให้กำลังใจใดๆก็ตามและผมขออนุโมทนาทุกคนนะครับก็หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ตกหล่นบกพร่องผิดพลาดใดๆเนี่ยนะครับก็ต้องขอขมาขออภัยมาณที่นี้แล้วก็ขอขอบคุณที่ทุกคนให้กำลังใจเนาะทางหนึ่งที่ทุกคนจะให้กำลังใจให้ผมสามารถ เอ่อมีกำลังใจและทำคลิปนึกถึงประเด็นนึกเรื่องใหม่ๆให้มาเล่าให้ทุกคนฟังได้ทุกๆวันทุกๆคืนแบบนี้ได้ก็คือก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มานี่แหละครับผมอาจจะไม่ได้ตอบทุกอันแต่ก็จะพยายามอ่านพยายามดูเพราะว่า มันเยอะมากๆนะครับต้องขอขอบคุณมากจริงๆหวังว่า เราจะมีเรื่องสนุกๆเรื่องดีๆเรื่องที่เป็นประโยชน์แบบนี้ให้ได้มาพูดคุยกันอีกยาวๆเยอะๆเลยแล้วก็หวังว่าคนจะมาสวดจักรพรรดิเยอะๆ บทสวดจักรพรรดิเนี่ยดีแน่ๆครับ ไม่จำเป็นว่าต้องมีบารมีมากบารมีน้อยนะครับ มีหรือไม่มีก็สวดได้ทั้งนั้น ลากันไปแล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ